สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .ห้า นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของร้อยละ อ่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดห้า นะคะ เด็กๆเปิดมาเลยนะคะ อยู่ที่หน้า ยี่สิบสาม ค่ะ
อ่าในวันนี้นะคะจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละนะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำกัน อ่าอันดับแรกนะคะ อ่านโจทย์กันก่อนเลย ทุกๆเดือนพ่อแบ่งเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนไปฝากธนาคาร ถ้าพ่อมีเงินเดือน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท พ่อฝากเงินเดือนละกี่บาท อ่า แบบนี้เด็กๆจะทำไงก่อนลูก อ่า เด็กๆดูนะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าเขาให้เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ร้อย ร้อยละเปอร์เซ็นต์มาเนาะใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เขาบอกถ้าพ่อมีเงินเดือนเท่านี้ จะฝากเดือนละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า เราเขียนบรรทัดแรกนะ ให้มันเกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละก่อนนะคะ เด็กๆ อ่า วิธีทำมา วิธีทำ วิธีทำ อ่า เด็กๆลอกตรงนี้มาเลย นี่นะ ปึ๊บ อ่า หรือเราจะย่อนิดนึงก็ได้ ทุกๆเดือนพ่อแบ่งเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนไปฝากธนาคาร หมายความว่าอะไรนะลูก อ่า พ่อแบ่งเงินก็ได้เนาะ พ่อแบ่งเงิน อ่า พ่อ พ่อแบ่งเงิน ขอซูมนิดนึงนะ อึ๊บ อืม พ่อแบ่งเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ไปฝากธนาคารนะคะ ไปฝากธนาคาร อ่ะ บางคนอ่านไม่ออกหนูดูจากโจทย์ได้เลยนะลูก อ่านตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ เขียนเสร็จยัง เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้ว อ่ะ พอบรรทัดที่สองของเรา อ่ะ เขาบอกว่าอะไรล่ะ บอกว่าถ้าพ่อมีเงินเดือน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทใช่ไหม อ่ะ หนูก็เขียนลงมาเลยลูก อ่ะ ว่าจริงๆเนี่ย คือตรงเนี้ยเราอะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะแบ่งเงินกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนไปใช่ไหม แต่เราเนี่ยยังไม่ได้เขียนวิธีทำเลยว่าไอ้เงินเดือนของเขาเนี่ยเท่าไหร่ อ่ะ เราก็เขียนบรรทัดนี้ก็เลยจะเป็นเงินเดือนนะคะ พ่อมีเงินเดือนเท่าไหร่คะลูก พ่อมีเงินเดือนเท่าไหร่เอ่ย สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทใช่ไหม อ่ะ เขียนไกลๆนิดนึงละกัน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ปึ๊บ อืม บาท อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ บรรทัดต่อมา เราก็จะรู้แล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยเราหาทุกอย่างครบหมดแล้ว ก็คือ พอแบ่งเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนใช่ไหม ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเงินเดือนคือเท่าไหร่ อ่า เราก็มีตัวเลข เหมือนเรามีตรงเนี้ยครบถ้วนแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของคืออะไรนะ คือการคูณใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราจะมาเขียนในบรรทัดนี้กัน แสดงว่าคำถามถามว่าอะไรล่ะ เราจะเอาคำถามมาเขียนนะคะ คำถามอยู่ตรงนี้ คำถามอยู่ตรงนี้ ถามว่าพ่อจะฝากเงินเดือนละกี่บาทใช่ไหมอ่า หนูก็เขียนเลยลูก พ่อ ฝากเงิน ฝากเงิน เดือน ละ อ่า หนูก็แปลเลย แปลตรงนี้เลย ปึ๊บ อืม แปลเลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ใช่ไหม อ่ะ ยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ อ่ะ ถ้าเราเจอคำว่าของตรงนี้ก็คือการคูณ อ่ะ เงินเดือนรู้เปล่า รู้ไหมคะว่าเงินเดือนเท่าไหร่เอ่ยในข้อนี้ เงินเดือนคือ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทใช่ไหม อ่ะ หนูก็เขียนเลย สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อืม อ่ะ เท่ากับตัวเลขหนึ่ง หน่วยเป็นอะไรเอ่ย เป็นบาทเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นบาทเหมือนกัน อ่ะ เรามาคิดเลขกัน ตัดทอนระหว่างตัวบนกับตัวล่าง ตัวบนกับตัวล่าง ตัวบนกับตัวล่าง อ่า ได้แบบนี้ แสดงว่าตอนนี้ก็เหลือแค่คิดเลขว่า ยี่สิบ คูณกับ สามร้อยแปดสิบห้า จะได้เท่าไหร่ใช่ไหม อ่า คูณแนวนอนได้เลยไหมลูก บางคนบอกครูหนูคูณได้นะ หนูคูณได้ อ่า ไหนลองสิ เดี๋ยวศูนย์น่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลัง อ่ะ คิดก่อน เอา สองคูณห้าก่อน สองคูณห้าได้ สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ เหลืออะไรอีก เหลือสองที่คูณกับแปด แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก ทดอีกหนึ่งกลายเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทดหนึ่ง อ่ะ เหลืออะไรลูก สองที่คูณกับสาม สองสามหก ทดอีกหนึ่งกลายเป็นเจ็ด อืม แล้วอย่าลืมว่าจริงๆแล้วศูนย์ตรงนี้เรายังไม่ได้เอามาเขียนเลย อ่ะ เอาศูนย์ตรงนี้มาใส่เพิ่มเลยนะคะ หรือบางคนไม่ถนัดคูณแนวแนวนอนแบบนี้หนูก็ไปคูณแนวตั้งได้นะ อืม อ่ะ โอเค แสดงว่าข้อนี้ก็จะตอบเท่าไหร่ลูก เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมคะ อ่า นี่ไงคะ สมมติว่าถ้าเราเนี่ยมีเงินเดือน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเนี่ยเลย แล้วเราต้องการแบ่งเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะไปฝากธนาคารใช่ไหมคะ เราก็จะไปฝากทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาตอบนิดนึงนะคะลูก ตอบตอบปึ๊บ อืม เราก็ตอบเลขไทย เลขไทยนะคะ ปึ๊บ เจ็ดพันเจ็ดร้อย อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ หน่วยเป็นอะไรนะคะลูก เป็นบาทนะ อ่า เป็นบาท อ่ะ แค่นี้เอง ข้อหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ มาต่อที่ข้อสองกันนะลูก ในข้อที่สอง อ่ะ อ่านโจทย์พร้อมๆกัน ค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคมของครอบครัวใบบัวเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วร้อยละสิบแปด ถ้าเดือนกรกฎาคมครอบครัวนี้จ่ายค่าไฟฟ้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เดือนสิงหาคมต้องจ่ายค่าไฟฟ้ากี่บาท อืม อันนี้เรารู้อะไรบ้างลูก เรารู้แล้วว่าไอ้ที่เกี่ยวกับร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็คือบรรทัดนี้ใช่ไหมอ่า มีบรรทัดนี้เนาะที่เกี่ยวกับร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วเขาก็ให้เงื่อนไขมาว่า ถ้าเดือนกรกฎาของเขาเนี่ย เดือนกรกฎาคมของเขาเนี่ย ครอบครัวนี้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่านี้ อยากรู้ว่าเดือนสิงหาเนี่ยจะจ่ายกี่บาท เราจะรู้ได้ไหมคะลูก รู้ได้นะ รู้ได้ เพราะว่าเขาให้ตรงนี้มาด้วยไง ให้มาว่าค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคมของครอบครัวเนี้ย เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว อะไรเอ่ย อยู่ก่อนเดือนสิงหา ก็คือเดือนกรกฎาใช่ไหมคะ ซึ่งเขาให้กรกฎามาอยู่แล้วตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะรู้สิงหาได้เลย ถ้าเพิ่มขึ้นร้อยละสิบแปด เราก็คิดดูว่าไอ้ร้อยละสิบแปดของเนี่ย ของ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ย ของเดือนกรกฎาเนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วเราก็จะรู้ได้เลยเนาะ จะรู้ได้เลยว่าเดือนสิงหาเท่าไหร่นะคะ ก็คือเอาไปบวกเพิ่มนะลูก อันนี้ อันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันนะคะ อ่ะ วิธีทำ วิธีทำของเราในบรรทัดแรกหนูก็เขียน อ่า ข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือบรรทัดแรกเลยเนาะ แต่ว่าเราย่อนิดนึงดีไหมคะ ย่อนิดนึงแล้วกันเนอะ เพราะว่ามันยาว เอาใจความพอใจความ อ่า ค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นแล้วกันนะ เอาเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วร้อยละสิบแปด อ่า ลอกตรงนี้มาเลย ตึ๊ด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  ค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคม เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว อ่ะ เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วร้อยละสิบแปด มาแล้ว ห้ามยึกยึกมาแบบนี้นะ อันนี้ครูขีดให้แล้วนะคะว่าเอาตรงไหนมาเขียนบ้างนะลูก อันนี้คือเอาใจความมาเขียนนะ พอเสร็จแล้ว อ่ะ สิ่งที่เราเราต้องการเอามาเขียนอีกก็คือ เดือนกรกฎาเนี่ย เขาจ่ายไปเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ หนูก็เขียนมาเลยว่า เดือนกรกฎาคม ครอบครัวนี้จ่ายค่าไฟฟ้า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ เดือนกรกฎาคม จ่ายค่าไฟฟ้า อ่า จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าไหร่คะลูก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท อ่า จ่ายไปเท่านี้แล้ว แล้วก็บรรทัดต่อมา บรรทัดต่อมาเนี่ย เราก็จะเอาอะไรมาเขียนดีคะลูก เหมือนเมื่อกี้นี้ที่ครูอ่าคิดให้ตอนแรกเนาะ อันนี้เรารู้แล้วว่าค่าไฟของเดือนกรกฎาคมเท่านี้ แต่ประเด็นสำคัญเลยก็คือเขาบอกว่าค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาของครอบครัวเนี้ย เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วร้อยละสิบแปด เพราะฉะนั้นเราต้องคิดก่อนว่าไอ้ร้อยละสิบแปดของเดือนที่แล้ว ซึ่งมันเป็นเดือนกรกฎาเนี่ยมันเท่าไหร่เนาะ อ่า เราก็มาคิดกันว่า ค่าไฟฟ้า อ่า ค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าเดือน สิงหาคม สิงหาคมทำไมลูก สิงหาคมเพิ่มขึ้น อ่า เพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคม จากเดือนกรกฎาคม อ่านไม่ออกเลยนะเนี่ย จากเดือนกรกฎาคม อ่ะ เราก็มาคิดเลขกัน ปึ๊บ เนี่ยขอย้ายนิดนึงได้ไหมอ่ะ ที่จะไม่พอเขียน แอบย้าย ปึ๊บ อืม ย้ายละ เด็กๆบอกว่า อ่ะ แล้วหนูจะย้ายยังไง <laughs> อ่ะ หนูเขียนให้พอนะลูก เราก็เอาร้อยละสิบแปดคืออะไรเอ่ย ร้อยละสิบแปดคืออะไรคะลูก ก็คือสิบแปดส่วนด้วยหนึ่งร้อยใช่ป่ะ อ่า สิบแปดส่วนด้วยหนึ่งร้อย ร้อยละสิบแปดที่ว่านี้ของเดือนอะไรคะ นี่ไง เราลองอ่านสิ ข้อความเต็มๆอยู่ตรงนี้เนาะ ค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคม เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วร้อยละสิบแปด นี่ไงของเดือนที่แล้วนี่เอง ของคือการคูณ อ่ะ เดือนที่แล้วคือเท่าไหร่ เดือนที่แล้วคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อ่า แบบนี้นะคะ จะได้ตัวเลขมาตัวเลขหนึ่ง อันนี้คือค่าไฟที่เพิ่มขึ้นนะ ค่าไฟที่เพิ่มขึ้น ถามว่ามันใช่ค่าไฟของเดือนสิงหาหรือยัง ยังนะลูก ยังไม่ใช่นะคะ อ่า ไหนเด็กๆลองคิดคำตอบสิคะว่าตรงนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย อ่า เราตัดศูนย์ก่อนละกันนะ ไม่รู้จะทำอะไรก็ อ่า ตัดศูนย์ตรงนี้ ตัดศูนย์ตรงนี้ อ่า เด็กๆคิดเลขละกัน ตรงนี้จะออกมาสามตัวนะคะ ตรงนี้นะ ออกมาสามตัว คิดเองได้เปล่า ครูคิดให้หน่อยสิ นิดเดียวเองใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเรามาคิดด้วยกันละกันนะคะ ช่วยครูคิดด้วยนะ เดี๋ยวขอพื้นที่ว่างๆในการทดเลขหน่อย อ่ะ ตรงนี้ละกัน หนึ่ง เราเอาเลขอะไรลูก อ่ะ มาคูณแบบนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยหารสิบละกัน โอเคนะคะ อ่ะ แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดด้วยสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ ทดอีกสี่กลายเป็น ยี่สิบแปด อ่า แปด หนึ่ง แปด บวกอีกสองกลายเป็นสิบ อ่า ใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัว อ่ะ ตรงนี้ตัดทิ้งไปก่อน ห้า หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง อ่ะ บวกกัน ปึ๊บ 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 เหมือนคิดเลขอยู่คนเดียวเลยอ่ะ <laughs> อ่า โอเค ได้ตามนี้ อันนี้ใช่ตัวเลขที่จะเอามาเขียนหรือเปล่า ไม่ใช่นะลูก เพราะว่านี่ไงเรามีส่วนสิบอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่ง เป็นการหารด้วยสิบแล้ว หนูก็จะได้ สอง สี่ สาม มา อ่า ได้สองร้อยสี่สิบสามมานะคะ สองร้อยสี่สิบสามบาท ถามว่า เอ่อ ตรงเนี้ยเอามาตอบได้หรือยังคะลูก เป็นค่าไฟของเดือนสิงหาหรือยังคะ ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ อันนี้คือค่าไฟที่เพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะคะ จากกรกฎามาสิงหาเนี่ยเพิ่มมาเท่านี้เฉยๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยจะต้องเอาเดือนกรกฎามา แล้วก็มาบวกตัวเลขเนี่ยเพิ่มเข้าไป เราก็จะได้ของเดือนสิงหาแล้วนะคะ อ่า ดังนั้น อันนี้มันเหมือนเราต้องทำสองรอบอะค่ะ แต่อย่างข้อเมื่อกี้นี้ ข้อข้างบนเหมือนเราทำทีเดียวเสร็จเนาะ แต่อันเนี้ยคือเราจะต้องดูด้วยว่า เอ้ย เขามีก่อนหน้ามา เราก็บวกเพิ่มเข้าไป เด็กๆลองสังเกตคำตอบได้นะ คือ อันเนี้ยเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เดือนสิงหาคงไม่เท่านี้เนาะ ใช่ไหม เออ เราก็ลองดูดีว่าเราลืมทำอะไรไปหรือเปล่านะคะ อ่า เดือน เอาคำ คำถามมาเขียนเลยนะ เดือนสิงหาคม ต้องจ่าย ค่าไฟฟ้า เท่าไหร่คะลูก ก็เอาเดือนกรกฎามาก่อน หนึ่งสามห้าศูนย์น่ะ อันนี้คือเดือนกรกฎา อันนี้นะ อันนี้คือเดือนกรกฎานะคะ อ่า แล้วก็ไปบวกกับที่เพิ่มเข้ามาเนาะ เพิ่มเข้ามาคือ สองร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหม อ่ะ สองร้อยสี่สิบสาม พอคิดเลขได้แล้วปุ๊บจะได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า เท่านั้นแหละ อ่ะ คิดเองแล้วกัน เป็นการบวกเลขเฉยๆเองนะคะ อ่า ได้ประมาณพันกว่าๆ ครูหนูรู้อยู่แล้วแหละว่าพันกว่า พันสามกับสองร้อย อืม อ่า โอเค อ่ะ มาตอบกัน ตอบตอบ อืม ตอบตอบ ตึ๊ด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  อ่า บาท โอเคนะ เลขไทยนะลูก อ่ะ ขีดเส้นใต้นิดนึง ปึ๊บ อ่า โอเค ยากไหมสองข้อ เอาอีก เอาอีกใช่ไหม อ่า เอาอีกก็เปิดมาอีกหน้านึงเลย อ่า หน้าที่ยี่สิบสี่นะคะ หน้าที่ยี่สิบสี่ หน้าที่ยี่สิบสี่มีสองข้อ หรือว่าอยากทำเองแล้ว ใครอยากทำเองทำได้เลยนะ แล้วก็ค่อยมาดูคลิปก็ได้นะคะ ว่า เออ หนูตอบตามครูหรือเปล่า ประมาณนี้นะลูก อ่ะ มาอ่านโจทย์กัน วันนี้ราคายาง ยางอะไรคะ ยางแผ่นลมควัน รู้จักปะ ราคายางแผ่นรมควันเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเมื่อวานยางแผ่นรมควัน ราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท วันนี้ยางแผ่นรมควันราคากิโลกรัมละกี่บาท อันนี้คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นี้เลย คือข้อเมื่อกี้เนี่ยเป็นเดือนก่อนหน้าใช่ไหม ก็คือกรกฎากับสิงหา แต่ว่าอันเนี้ยเขาใช้คำว่าวันนี้กับเมื่อวาน ซึ่งง่ายกว่าเดิมอีกใช่ไหมโอ้อย่างข้อเมื่อกี้นี้ถ้าคนไม่รู้ว่า เอ้ย เดือนอะไรต่อเดือนอะไรก็เริ่มงงแล้ว แต่ว่าไอ้อันนี้คือใช้คำว่าวันนี้กับเมื่อวานนี้ต้องรู้แล้วใช่ไหมคะ อ่า โอเค บรรทัดแรก หนูก็จะเอาใจความที่เกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์ร้อยละมาเขียนก่อนเนาะ อ่า เขียนมาเลย อันไหนครูคิตตี้ขยันเขียนหน่อยเร็ว ปึ๊บ เดี๋ยวเสกปิ๊งแล้วขึ้นมาเลยดีไหม <laughs> อุ้ย อ่ะ ขอใช้สีน้ำเงิน วันนี้ ราคายาง อันนี้ครูลอกจากข้างบนมานะลูก ยางพาราแผ่นรมควัน เพิ่มขึ้น อ่า เพิ่มขึ้น จากเมื่อวาน จากเมื่อวานเท่าไหร่คะลูก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนงี้ได้ไหมอ่ะ อืม ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกัน อ่า เมื่อวาน เมื่อวานยางแผ่นรมควันกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท โอเค นั้นเราก็จะเขียนสิ่งที่เขาให้มาด้วย เพราะว่าเนี้ย วันนี้ราคายางพา ยาง ยางแผ่นรมควัน เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีคำว่าวันนี้กับเมื่อวานเนาะ อ่า อันนี้เขาให้อะไรมา ให้เมื่อวานมา เขียนเมื่อวานก่อน เมื่อวาน เมื่อวาน ยางแผ่น รมควัน อ่า ยางแผ่นรมควัน ราคากิโลกรัมละ อันนี้ไม่ต้องงงนะ ครูเอามาจากไหน นี่ไง เมื่อวานยางแผ่นรมควัน ราคากิโลกรัมละ อืม หนู ครูลอกมาเฉยๆลูก อ่า สี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาท เขียนไกลๆให้อ่านง่ายๆนะ อ่า สี่สิบบาทแบบนี้ อ่า แล้วเราก็มาดูประโยคที่ว่าเกี่ยวกับเรื่อง อ่า เปอร์เซ็นต์ร้อยละของเราเนี่ย มาตีความตรงนี้กันนะคะ คือเราเจอคำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แสดงว่ามันจะต้องเป็น ห้าส่วนร้อย ที่คูณกับอะไรเอ่ย คูณของอะไรคะ ของเมื่อวานใช่ไหม อ่า ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เขียนย่อๆแล้วกันว่า อ่า วันนี้ราคายางแผ่นรมควันเพิ่มขึ้น นี่ไง วันนี้ราคายางแผ่นรมควันเพิ่มขึ้น อ่ะ เอาตรงนี้มานะคะ วันนี้ราคายางแผ่นรมควัน รมควัน เพิ่มขึ้น อ่า เพิ่มขึ้น ก็เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับเมื่อวาน เมื่อวานคืออะไรอ่ะ เพราะว่ามันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อวานใช่ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อวาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อวาน อ่า ของก็คูณไปคูณกับ สี่สิบ คิดเลขซะ คิดเลข ปึ๊บ อ่า ตอนนี้เราเหลือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง โอ้โห ทำไมมันตัดง่ายขนาดนี้ อ่า ตัดอีก ตัดอีก อยากตัด สอง หนึ่ง อ่า ตัดเลย ตัดเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเลขที่เห็นก็จะคือมี หนึ่งคูณสอง หารด้วยหนึ่ง ก็คือได้ สอง นะคะ อ่า ได้ สอง เท่ากับ สอง หน่วยเป็นบาทเหมือนเดิม ถามว่านี้คืออะไร คือราคาที่มันเพิ่มขึ้นของวันนี้ใช่ไหมคะ ราคาที่เพิ่มขึ้นของวันนี้ อ่า อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องทำอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ เราก็จะต้องเอาของอะไรก่อนลูก ของเมื่อวานมาแล้วก็บวกกับที่มันเพิ่มขึ้นของวันนี้ใช่ไหม มันก็จะได้เป็นราคาของวันนี้นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่มขึ้นอ่ะ เขาต่างกันอยู่ สองบาทใช่ไหม แต่ว่าวันก่อนเนี่ย สี่สิบ อืม แต่ว่าวันเนี้ยมันเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานน่ะ สองบาท แต่เมื่อวานน่ะ สี่สิบ อ่า เขียนเลยดังนั้น ดังนั้น อ่ะ บรรทัดเยอะขอเขียนตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวติดข้างบนนะคะ ดังนั้น อ่ะ เอานี่มาเลยตรงนี้นะคะ มาเขียนเลย อ่ะ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ให้ ปึ๊บ อืม นี่นะ เอาตรงนี้มาเขียนนะ เอาไฮไลท์ที่ครูทำสีเหลืองอะนะ มาเขียนนะลูก อ่า ก็จะได้เอาเมื่อวานมา เมื่อวานก็คือ สี่สิบ อันเนี้ยเมื่อวาน ใช่ไหม อันนี้ของเมื่อวาน อ่ะ บวกกับของที่เพิ่มขึ้นของวันนี้ อันนี้เพิ่มขึ้นไป สองบาท อ่า ก็เท่ากับ โอ้ คิดเลขนานมากเลย คิดเลขไม่ออก คิดให้ด้วยได้เปล่า อืม ได้นะจ๊ะ อ่า ตอบตอบเลยลูก อ่า หนูก็ตอบให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ หน่วยเป็นบาทนะ อย่าลืมนะ อ่า ส่วนข้อที่สี่ ข้อที่สี่ เดือนนี้บริษัทสิริทรัพย์ อ่า เดี๋ยวครูชี้ให้ด้วย เดือนนี้บริษัทสิริทรัพย์มียอดขายสินค้าลดลงจากเดือนที่แล้ว ร้อยละ ยี่สิบแปด ถ้าเดือนที่แล้วมียอดขาย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ชิ้น เดือนนี้บริษัทสิริทรัพย์จะมียอดขายกี่ชิ้น อ่า มีใช้คำว่าเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ อ่า แล้วเขาก็ให้อะไรมา ให้เดือนที่แล้วมาใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยมียอดขายเป็นไง ลดลงจากเดือนที่แล้ว อืม ลดลงจากเดือนที่แล้วด้วย อ่า โอเค แสดงว่าเดือนไหนมากกว่ากันอะ เดือนที่แล้วมียอดขายเท่านี้ อ่า แต่ว่าเดือนเนี้ยมียอดขายลดลงจากเดือนที่แล้ว แสดงว่าเดือนไหนมากกว่ากัน เดือนที่แล้วมากกว่าเดือนนี้ได้น้อยลงใช่ไหมคะ แสดงว่าคำตอบที่เขาถามว่าเดือนนี้ บริษัทสิริทรัพย์จะมียอดขายเท่าไหร่เนี่ย ไหนลองทายซิว่ามันจะมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย อ้าว เดือนนี้เขาบอกว่ามันลดลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องน้อยกว่า สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย แน่ๆเลย ถ้าใครคิดคำตอบมานะ แล้ว แล้วเกินนะ แสดงว่าคิดผิดนะลูก อ่า วิธีทำ ตึ๊ดๆๆ สมมติเขียนเสร็จแล้ว อ่า เราก็จะเอาบรรทัดแรกมานะคะ นั่นไหนๆมาช่วยกันย่อหน่อยเร็ว อืม อ่า ไม่ต้องเอาชื่อบริษัทเขาก็ได้นะคะ เดือนนี้บริษัทมียอดขายสินค้าลดลงจากเดือนที่แล้ว อ่า ตืบยาวมาเลยนะจ๊ะ เขียนมาเลยนะ อ่า อ่า ร้อยละยี่สิบแปด ร้อยละยี่สิบแปด อืม อ่านไม่ออกแล้ว อ่า ร้อยละยี่สิบแปดนะลูก อ่า เดือนที่แล้วมียอดขาย เดือนที่แล้วมียอดขาย อ่ะ ถ้าใครฟังเสียงครูน่าจะรู้นะว่าครูพูดว่าอะไรนะ เดือนที่แล้วมียอดขาย อ่ะ ก็เขียนไปปุ๊บ อ่ะ ใส่ผิดปุ๊บ หน่วยเป็นบาท อ่ะ โอเค หน่วยเป็นบาทที่ไหนไม่มีใครเตือนเลย หน่วยเป็นชิ้น เป็นชิ้นนะลูก อ่ะ เป็นชิ้น อ่ะ ข้อเมื่อกี้นะเป็นบาท เป็นชิ้น อ่ะ โอเค แล้วก็พอบรรทัดเนี้ยเราก็จะเอาสองบรรทัดเนี้ยมาคิดด้วยกันใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็จะพูดถึงเดือนเนี้ยที่เขามียอดขายลดลงนะลดลงไปเท่าไหร่ โอเคไหม อ่ะ ครูเขียนให้ละกันนะลูก เดือนนี้ มียอดขายลดลง อ่ะ ลดลงเท่าไหร่เรามาคิดกัน เอาร้อยละยี่สิบแปดมา ร้อยละยี่สิบแปดก็คือเศษยี่สิบแปดส่วนร้อยของเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วมีเท่าไหร่นะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย คิดเลขให้เสร็จจะได้ยอดที่มันลดลง ใช่ไหมคะ อ่า เราก็ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ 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 คิดเลขให้หน่อยตรงนี้นะ คิดให้หน่อย อืม โอเค อ่า หน่วยเป็นชิ้น ใบให้ว่า เก้าพัน กว่าๆ อืม โอเคนะลูก อ่า เพราะฉะนั้นอีกบรรทัดหนึ่งที่เราจะเขียนเนี่ย เราก็จะเขียนแล้วว่า โอเค นั้น เพราะฉะนั้นเดือนเนี้ยมันจะมียอดขายเท่าไหร่ แต่ว่าเราเนี่ยต้องเอาเดือนอะไรมาคิดด้วยลูก ดังนั้น อ่ะ เดี๋ยวเขียนก่อนนะ ดังนั้น เอาคำถามมานะ เห็นคำถามยังเนี่ย คำถามตรงนี้ ปึ๊บ อืม เดือนนี้ ตึ๊ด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 มียอดขาย นี่นะ เอาสีเขียวมาเขียนนะ สีเขียวปืด มาเขียนนะลูก ที่ครูขีดอะนะ อ่า มียอดขายก็จะต้องเอาเดือนที่แล้วมาก่อน เพราะว่าเดือนนี้มันน้อยลงใช่ไหม แต่เรารู้แล้วว่ามันน้อยลงเท่าไหร่ เราก็เอาเดือนที่แล้วมาก่อน แล้วก็มาลบกับ ที่มันน้อยลงอะ ไอ้ตรงเนี้ยตัวเลขตัวเดียวกัน อืม พอลบเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะได้ยอดของเดือนนี้เองนะคะ อ่า หน่วยเป็นชิ้น โอเค ลองคิดเลขดู น่าจะไม่ผิดเนาะ อ่า ตอบตอบ แล้วก็เลขไทยมานะจ๊ะ อ่า ไม่ยากเลยนะคะ เรื่องนี้นะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละเนาะ ก็จะมีร้อยละ มีเปอร์เซ็นต์ มีอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ก็ต้องดูเนาะว่าพอเราคิดเสร็จแล้วปุ๊บ อืม มันใช่คำตอบหรือยัง หรือว่ามันจะต้องเอาไปบวกกับอะไร หรือว่าจะต้องเอาไปลบกับเลขอะไรอีกนะคะลูก อ่า โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ